One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.
เลนกลางอเลสเตอร์ขอต่อไปหน่อยหนึ่งทีอเลสเตอร์บอกเลยว่า โดนเรากดหนักๆแน่นอน แพนด้าเจอเอลสู เลนแปลกๆนะ เอลสูไปเล่นเลนดาร์คสเลเยอร์เฉยเลย
Rejoice now. It is me, Liliana.
เฮ้ยนี่แน่ นี่แน่ ตอนเบรกอ๋อทีมนู้นเหมือนจะเล่น2 carry นะ เอลสู offlane นี่ ได้อยู่ จริงเอลสูเป็นตัว offlane ได้นะ เพราะว่าตัวมันเปิด map ได้ โอ้โห เอลสู first blood ไปแล้ว โดนช็อตไปก่อน นี่แน่ ตอดนี้ตอดน้อยตอดนะ โอ้โห โดน stun ไป แต่ว่าเราได้ creep ตัวเล็กนะ หลอมๆไป เรด ทาร่าโดดมาอย่างนี้ ต่อไปก่อน Shining Light ไปก่อน ตามด้วย Shining Bright โอ้โห สุดยอด โอ้โห ยังไงครับ ถอยฉากมาก่อน อเลสเตอร์กด flicker นะ โอ้ มีหน้าดึงไปทำไม งงเลยจังหวะนี้ Shining Light โอ้โห flicker ออกมา แต่ว่าไม่น่ารอดอยู่ดี เอื้อ แพนด้ามา โอ้โห flicker เรียบร้อย snipe ไปหนึ่งที คอนโด โอ้โห Thunderbolt เรียบร้อย เป็นทีมเราที่เสียเปรียบ โห ตัวเลนได้ triple kill เลยนะ ชิ้นแรกที่เราจะออกก็แน่นอนอยู่แล้ว Boomstick นะ แต่ว่าเราจะขอออก ของรถ cooldown ก่อน อเลสเตอร์ขึ้นไปบน โอ้โห ทาร่านี่บางเป็นกระดาษ <laughs> เฮ้ย อเลสเตอร์ยังไง โอ้โห โดน stun ไป ยืนงงๆ แต่ว่า Shining Bright ไม่โดนข่วนไปหนึ่งที อเลสเตอร์ตาย เรียบร้อย Lucky Shot มีหน้าขอตบสัก2ที สวยงามครับ โอ้โห เลือดปิ่มๆ แต่ไม่เป็นไรนะ เราใช้ rune เวทแวมไพร์ เราไม่กลับบ้าน มีเลือดป้อมกลางให้เก็บด้วย สังเกตว่าเลือดเด้งก็ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็เด้งนะ ข่วนตูเลนหน่อย ข่วนฟรี แอบข่วนฟรี ยังไง มีหน้าดึงไม่โดนนะ Shining Bright Shining Bright ไปก่อน ไม่โดนใคร นี่อเลสเตอร์โดนไปอีกหนึ่งดอก อ่ะ creep หมด ก็ไปเดินบนต่อ อะไรครับเนี่ย ซิลเหมือนจะไป gank เลนล่างนะ จะได้หรือเปล่านะ ข้างบนนี้เดือดมาก โอ้โห ulti ไปแล้ว มาเดินมาไม่ทันหรอขอโทษเพื่อน ใช้นิมไบรท์ไปก่อน โอ้โห โดนอเลสเตอร์ล็อกขา โอ้โห ดึงมา สวยนะ แต่ว่า เจ็บมาก โอ้โห เจ็บ เจ็บเหลือเกิน ลาวิลไม่น่ารอด โอ้โห triple kill อีกแล้ว ข้างล่างต้องใช้ถึง2ตัวเพื่อฆ่าเอลสูนะ คือเอลสูเป็นตัวเป็น carry ที่ลงยากนะ ที่มันลงยากหนึ่งเลยนะ คือ trap ของมัน มันเห็นก่อนมันก็ถอยได้ก่อน มีเดซินเกตอีก มี flicker อีก โอ้โห เรียกได้ว่าน้องๆไฮยาเตะนั่นเอง เฮ้ย ทอน ไม่ยอมทอนเหรอ โอ้โห สวยงาม ดึงมา โอ้โห แปลงร่างจอกเรียบร้อยทอน ไม่ยอมทอนเงินยังเป็นไงล่ะ โดนเจ้าหน้าที่ทวง <laughs> เฮ้ยคลิปกลางเข้า อู้ ทาร่าโดนลิกิกช็อตไปด้วยนะ คลิปกลาง ข้างบนบวกกันอีกแล้วไม่พักเลย ล็อกขาไปหนึ่งโครนมีหน้านั่นเอง ลาวิวก็ขอยิงป้อมหน่อยละกัน ขอต้อนหน่อยครับ โอ้โห เขาออกก่อนเลยจังหวะนี้ เลนกลางก็ดันมาอีกแล้วนะ เป็นคีปตัวใหญ่ซะด้วย คีปตัวนี้มันยิงแรงมาก นี่แค่ต้นเกมนะ ถ้า late game มันยิงแรง <laughs> มัน โอ้โห ตัวเลนเกิดมากเกมนี้ double kill โอ้โห <laughs> มันตีเราเกือบตายอ่ะ creep ตัวนี้นี่มันสุดๆไปสุดๆไปเลยครับ ไม่กลับบ้านดีกว่า เพราะว่าเขาอยู่บนกันหลายตัวนะ ข้างล่างก็เหลือหนึ่งตัวด้วย แสดงว่าเลนกลางนี่ไม่มีใครอยู่เลย ก็ ตอดป้อมไปเลยละกันจังหวะนี้ เก็บเลือดหน่อย นี่ครับ ขอออกหน่อย ได้หรือเปล่า โอ้โห เหมือนจะไม่ได้ เอลสูดักด้วยเรียบร้อย โดนทาร่าทุบหัวไปหนึ่งที ทาร่าบอก ทำอะไรป้อมฉัน กลางกำลังโดนนะ ช่วยดูซูก้า โอ้โห จะกันได้หรือเปล่า มีหน้ายังไง ปั่นคีปไปหนึ่งที <laughs> เฮ้ย ดึงทาร่ามา เหมือนเราจะต้องไปกันล่างหรือเปล่า ไปกลางดีกว่านะ เพราะว่าเห็นซิลลงไปล่างแล้ว มีหน้าก็รอเลย ไม่รู้ว่ารอหรือว่า AFK โอเคนะ รอเรานะ เป็นอะไรที่ดี เฮ้ย ทาร่ามาขอลิกิตช็อตเป็นหนึ่งทีแล้วขอแปลงร่างหน่อย มีหน้าคอแต่ว่าอีกทีมหนึ่งล้างนะ ขอ พยายามอย่า skill เวลา team fight เนี่ยอย่าพยายาม skill ใส่แท้งนะ มันจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เล็งใส่ตัวหลังๆดีกว่า แต่ว่าเราเล่นสายลด cooldown นะ skill หนึ่งจะ cooldown แค่3วิ ปาได้เรื่อยๆเนี่ยตอนนี้ก็ปาใส่ creep ก่อนนะ ทุกครั้งก่อน fight นี่เราควรจะเคลียร์ creep ก่อน ขอข่วนแบบกลับด้าน นี่แปลงร่างหลบแปลงร่างหลบ อย่างเซียนครับน้องๆ <laughs> เลือดน้อยกลับบ้านละหรือจะไม่กลับดี กลับดีกว่านะ แพนด้ามันจะโดนล็อกอยู่ข้างบน เราต้องรีบกลับไปกลางๆแล้วล่ะ เอ้ย โอ้แพนด้า solo queue นะ ใช้ได้คนนี้ เราก็เคลียร์ creep กลางไป โอเค เราได้ตัดเลือดแล้ว ตอนต้นคลิปบอกว่าจะออก Boomstick แต่ว่าเกมนี้มีทาร่านะ เป็นตัวถ้าไม่มีตัดเลือดนี่มันจะยืนดงคงกระพันมาก เคลียร์ creep ไปก่อนตอนนี้ เราน่าจะลด cooldown 40% แล้ว ulti ก็จะประมาณ 3 วิกว่าๆเกือบ 4 วินะ ก็ถือว่าโหลดเร็วมากนะ โอ้แลกกันไปนะ อู้โดนล็อก มีหน้าดึงมาสวย ซันไลท์ซันไลท์แล้วก็แปลงร่างเป็นจิ้งจอก มีหน้าขอเก็บแล้วกันโอ้โห จังหวะไหนก็ให้มีหน้าเก็บไปเลยนะ เพราะว่าเราเลือดน้อยมากๆนะ มีสิทธิ์ที่เราจะโดน แก๊งสวนมาเหมือนกัน โดนซ้อนนะ ขอเคลียร์ creep กลางก่อน โอเค มีหน้ากำลังทะเลาะกับตูเลนอยู่นะ ขอหนึ่งที ulti หลบ โอ้โห ตูเลนบอก เฮ้ย ทำไมจิ้งจอกตัวนี้หลบเก่งจัง ทาร่าเหรอ ไม่ค่อยเข้าเลยแฮะ โอ้ตูเลนมาจากไหนไม่รู้ โอ้โห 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 โอ้เกือบ ตูเลนใช้ Thunderbird ไปแล้วนะ ไม่มี Thunderbird นะสิโอ้ มีคนโดนนะ เรียบร้อย ขอลัดหน่อยในการ shutdown ทาร่าเลยนะ โอ้โห ตูเลนมาจากไหนอีกแล้ว Thunderbird เลือด โอ้โห ปิ่มๆอีกแล้วนะ ซิลก็เข้าไปตายเฉยเลย มาแพนด้าดักนะ จะมีใครเป็นผู้โชคดีหรือเปล่าแพนด้าบอกแมวแล้ว เฮ้ย ไม่มีใครโผล่กลางเลยเหรอ เอาละกลาง ไม่จบไม่สิ้น ต้องบวกกันอีกยาวๆนะ โอ้เจ็บมากอะตูเลน ล็อกหลบแต่ว่าไม่ เป็นไงล่ะตูเลนมาลึกดีนะ ตูเลนที่เล่นป่าไม่มี flicker เข้ามาลึกก็ จะโดนแบบนี้แหละ โอเค ทาร่าโอ้โหโดนเกี่ยวโดน stun ยังไงครึ่งหลอด ทาร่าใส่ ulti ไปแล้ว เรียบร้อย2ตัวนะเจ็บๆ เผื่อใครไม่รู้นะเรียนา skill 1เนี่ยถ้าสมมติว่าเราโดนตั้งแต่2ตัวขึ้นไปเราจะมี buff การโจมตีของเราเนี่ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะ ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการใช้ skill หรือว่าเป็นการโจมตีปกติ เป็นการรีด damage ได้ดีมาก คอนตายไปก่อนนะตามด้วยทาร่าหรือเปล่าควรหน่อยขอควรหน่อย วิกิเอาใส่เอลสุไปตอนนี้ไม่น่าโดน <laughs> กลับไปที่ skill 1ลิเลน่าใหม่ เวลา teamfight เนี่ยต้องพยายามใช้ skill 1โดนให้มากกว่า1ตัวนะเพราะเราจะได้ buff เปอร์เซ็นต์เลือดมา ลิเลน่าเป็นตัวหนึ่งที่ละลายแทงได้ ก็เพราะ passive ของ skill 1ที่ใช้โดนมากกว่า1ตัวนี่แหละ เลือดเหลือน้อยแต่ว่าจะกลับบ้านดีไหมหรือว่าจะรอเคลียร์ creep กลาง ขอดูดลูกเลือดนิดนึงโอ้โหลูดอะไรล่ะลูด <laughs> เฮ้ย เอลสุ ขอตอบหน่อยโอ้โหเอลสุ สั่นกลัว เลยต้องกด disengage เลยนะ ได้มงกุฎแล้วเดียเดนไม่เราแค่คีย์เฉยโอ้โหเรียบร้อย ตัวเลนถ้าโดนจับโดน CC ก็คือจบนะ แถมตัวเลนป่าส่วนใหญ่ไม่ได้ออกรองเท้ากัน CC ด้วยออกรองเท้าจอเกาะเวทกันเป็นส่วนใหญ่ เน้นแรงไงเน้นแรง แต่ตัวเลน เขาเรียกว่าอะไรตัวมันพิ้วอยู่แล้วนะ ส่วนใหญ่ก็ CC skill ว่า CC จะไม่ค่อยโดน ถ้าสมมติว่าหลบดีๆ มีหน้าเข้าไปรับ damage ให้ขอควรหน่อยแล้วกันแปลงร่างมา Shining Bright Shining Light เจ็บนะสำหรับเอลสุ ยิงกันติดไปแล้วโอ้โห ซิลเก็บอเลสเตอร์โอ้โห แพนด้ากับซิลนี่ทำงานได้ดีมาก เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย warp โชว์ก่อนหนึ่งทีโอ้โหต่อโอ้โห เรียกได้ว่าไม่คุ้มเลย <laughs> การแลก จังหวะเมื่อกี้ ตูเลนแรงกว่าเราเยอะนะ เรียนว่ามันตัวที่ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ มันต้องการของเยอะนิดนึง โอเค เฮ้ยได้ต่อป้อมนะได้ต่อป้อมนะ ออกมาก่อนออกมาก่อนตูเลนแรงมาก ตัวเลนเป็นตัวนึงที่แรงตั้งแต่ต้นเกมจน late game แต่เลน่าต้นเกมคือบ้าเปล่า ไม่ได้เบาขนาดนั้นนะแต่ว่าแบบ นั่นแหละรู้กัน แต่ลีน่ามี CC นะ ถึงแม้จะไม่ค่อยกว้างก็เถอะ อู้ ไม่เหมือนอิลูเมียโอ้โหซิลโดนทาร่าปั่นตายไป โดนล็อกนะ ขอ skill ใส่เอลสูแล้วกันนะ ใส่ทาร่าคงจะไม่คุ้มเท่าไหร่ เออ นก <laughs> ไม่ใช่นกลิง <laughs> เอาจริงคลิปผ่า RV แม่งแปลกๆอะแต่ละตัว ไม่มีความเท่เลย นี่ขอขวดหน่อยครับ โอ้โห เกือบตายนะสำหรับ ทอนนะ <laughs> อู้ โอ้โห เลือดเหลือประมาณปิ่ม เลือดของฉันเหลือน้อย ตอนนี้ก็ต้องกลับบ้านแล้วล่ะ โอ้ยยังกลับไม่ได้ยังกลับไม่ได้ กลัวเนี่ยเลสเตอร์มันเคลียร์ creep กลางเร็วมาก นี่ขนาดเป็น creep ตัวใหญ่นะ ขอเคลียร์ก่อนแล้วกัน เพราะว่ารถถังมันยิงป้อมแรงจริงนะ กลับบ้านไปรีแป๊บ แจะ มีคัดได้นะ คีบกลาง ส่วนนี้ต้องคีบกลาง คีบกลาง ทีมนู้นจะเอา dark อยู่หรือเปล่า ให้เดา ไม่นะ เอ้ย โดนใครหรือเปล่านะ อู้ โดนล็อก โดนล็อก โดดมาก่อนนะ ซิลโดดเข้าไปแล้วเรียบร้อยหรือเปล่า เก็บใครได้หรือไม่ เก็บใครไม่ได้แล้วก็ตายอีกต่างหาก โอ้โห ตามด้วยแพนด้า คู่หูของเขา คู่หูตัวลวง ตายคู่ <laughs> โอ้ตัวเลนมาดักหลัง ในเวลาไล่ล่า แต่ไล่ตัวเลนยากจริงๆ <laughs> โอ้โห นี่ไล่นี่เจ็บเองนะ skill หนึ่งของ ทูเลนนี่มันแรงจริงๆ dark อีก30 วินะ เพื่อนเราก็น่าจะเกิดทันแหละ ขอไปรีแป๊บหนึ่ง โอเค ของเราก็ได้เยอะแล้ว ได้เกือบครบแล้ว ชิ้นสุดท้ายออกมาเป็น Arctic 6 เพื่อแบบเร่งจังหวะนิดนึง ดูดเลือดกับคีปเอานะ โอ้มันตีโดนเลสเตอร์นะ คอไปแต่ว่าล้างมา โอ้โห เจ็บ ขอ skill last shot หน่อย เป็นไงครับ โอ้ ตัวเลนมา โอ้ โอ้โห เรียบร้อย เป็นไงครับแพนด้าตีเอลสูจนตาย โอ้โห ทอนโรใส่ทาร่าจนตาย สกอร์สวยมาก 31-31 แต่เป็นทีมเรานะครับที่ สวน สามารถจบได้หรือเปล่า น่าจะจบได้แหละ โอ้โห ต้องบอกว่าทีมเรานี้สุดยอดจริงๆ ตีบ้านไปจบ จบครับ จบ จบ ทอร์นาโดไป เรียบร้อย เย้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ใครจะได้ MVP กัน แหม่อ้าว เป็นเราที่ได้ MVP นะครับ โอ้โห บอกเลยว่า ไม่ธรรมดา อาฮะ ไม่ธรรมดา <laughs> The Right for tonight นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Lek Bravo ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ